เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เตาอังโรโซลาร์เซลล์ ระบบ DC Direct ก็จำลองจากแผงโซลาร์เซลล์นะ 6 แผงอนุกรมแรงดันอย่าเกิน 250 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊ก DC นะครับ เป็นไฟ DC ลงมาจากแผง ก็มาเข้าซับ คัตเอาท์ใบมีดสักตัวหนึ่งข้างในก็ เป็นฟิวส์นะครับ แบบ เซรามิกฟิวส์นะครับ หางฟิวส์หางหนู 10 แอมป์ เพราะว่าขดตัวนี้ 1,350 วัตต์ ถ้า แรงดันที่ 220 โวลต์ก็จะกินอยู่ประมาณ 6 แอมป์ เพราะนั้น safety นี้เราเอา 6 เอา 10 แอมป์พอนะครับ เวลาต่อเนี่ยให้เอาบวกนะครับ มาเข้าสวิตช์นะ เพราะว่าอะไรครับ ไม่งั้นไฟบวกมันจะมารอที่คอย อันตราย นะ มาเข้าสวิตช์นะครับ แล้วก็จากสวิตช์ก็ออกไปที่คอย ออกจากคอยนะครับ ก็กลับขั้วลบมาเข้าขั้วลบตัวนี้จบ แล้วก็จำบวกกับลบมาเข้าหลอด นะครับ เวลาเปิดปุ๊บ ก็จะเห็นหลอดติดนะไม่มีอาร์คครับ อันนี้ก็คือสวิตช์รถ10 ล้อรอลัก เรียบร้อย เดี๋ยวรอแดดดีๆครับ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ก็จะต้มน้ำโชว์ ส่วน รองตัวนี้ครับ อิฐมอญฮะง่ายๆ อย่าไปเรื่องเยอะครับ เพราะอิฐมอญเนี่ย ทนความร้อนเป็นพันองศา เตายังไม่แตกเตาก็คืออิฐมอญนี่ นะ ก็ลองไว้ เพราะว่าเวลาหม้อตั้งนะครับ หม้อเขาก็จะมาแนบอยู่ตรงนี้ จะไม่กดทับตัวคอยร้อน DC Direct